สวัสดีครับพวกผมโฟครับ เมื่อวานนี้เนี่ยสักเวลาประมาณห้าทุ่มนะครับ ผมได้เห็นข่าวข่าวหนึ่งซึ่งผมเห็นข่าวข่าวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นข่าวที่ผมเห็นแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าใช้ใช้คำว่ากูโกรธมากเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือผมไปเห็นใน Facebook นะ แล้วก็จากเพจ Discord ใต้ดินนะครับ บอกว่า Pornhub โดนบล็อกในไทยแล้วนะครับ โดยทาง ดี อี สั่งอินเทอร์เน็ตมือถือทุกค่ายแล้วครับเว็บโป๊ Pornhub นะครับพูดง่ายๆว่ารัฐบาลแบน Pornhub ซึ่งผมมองว่าการที่รัฐบาลเนี่ยมาทำแบบเนี้ยมันมันมันเหมือนกับมาแย่งสิทธิส่วนบุคคลที่แบบเอ้ยเราควรมีอ่ะไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องแบบเนี้ยไอ้การดูหนังโป๊เนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะมันเป็นเรื่องปกตินะแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่แบบว่ามันคงไม่มีใครที่แบบว่าเอ้ยวันนี้เพื่อนเรามาดูหนังโป๊กันดีกว่าเออแล้วเดี๋ยวฉายขึ้นโปรเจคเตอร์เลยอะไรเงี้ยหรือแบบในโรงเรียนอ่ะวันนี้ครูจะมาเปิดหนังโป๊ให้ดูนะแล้วก็เออดูไปอะไรอย่างงี้หรือไม่มันก็คงไม่มีครอบครัวแบบว่าเออรวมหน้ารวมตาพร้อมหน้าพร้อมตากันมาดูหนังโป๊อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่น่ามีนะเพราะว่าการดูอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวแบบว่าเออเราดูคนเดียวเรามีความสุขคนเดียวแล้วเราก็ปลดปล่อยอารมณ์ออกมานะครับ ซึ่งการที่รัฐบาลทำแบบนี้ผมมองว่ามันมันค่อนข้างผิดที่ว่าเฮ้ยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลคุณจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะพอผมเห็นข่าวนี้ผมก็มาคิดคิดว่าเออถ้ามันไม่มีจริงๆอ่ะถ้ามันไม่มีจริงๆแบบว่ารัฐบาลเขาทำแบบทำได้แบบว่าทำให้ทำให้ประเทศไทยอ่ะไม่สามารถดูหนังโป๊ได้ผ่านเว็บไซต์เงี้ยคนไทยไม่สามารถดูได้แล้วอ่ะปิดหายไปหมดเลยเนี่ย เออจะทำยังไงนะครับข้อดีข้อเสียของการดูหนังโป๊นะข้อดีก็คือช่วยช่วยคลายความเครียดรู้จักตัวตนของตัวเองมากขึ้นทำให้ความหลากหลายทางเพศเป็นเรื่องปกติอาจช่วยลดการอาชญากรรมทางเพศได้นะครับสมมติเรามีเรามีอารมณ์เราก็แค่เปิดสื่ออ่ะเปิดสื่ออ่ะ Pornhub ก็ง่ายๆเปิดเข้าไป Pornhub ดูแล้วก็สโตอยู่ในห้องหรืออยู่ในห้องน้ำก็จบแค่นั้นอ่ะเราก็ปลดปล่อยจะทำกี่วันวันกี่ครั้งจะทำจะทำบ่อยแค่ไหนก็ได้ไม่เสียหายใครมันคือการช่วยตัวเองใช่ไหมมันไม่เสียหายเป็นเรื่องปกติแต่ถ้ามันไม่มีไอ้สื่อพวกเนี้ยมันจะเป็นยังไงอ่ะคือการที่คุณมาสั่งปิดตอนเนี้ยผมมองว่ามันไม่ทันแล้วนะเพราะว่าถ้าคุณจะมาปิดอ่าไม่ให้คนไม่ให้คนในประเทศดูเลยเนี่ยคุณควรจะทำก่อนที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ยุคดิจิตอลหรืออินเทอร์เน็ตแบบว่า เออก่อนหน้านั้นปิดไปก่อนเลยปิดไปเลยเอออย่างนั้นอ่ะคนมันก็จะ ก็จะมีน้อยที่จะเห็นใช่ไหมแต่ว่าตอนณตอนเนี้ยคนอื่นเขาผมใช้คำว่าคนมันรู้แล้วมันมีอะไรแบบเนี้ยดูได้เป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยแล้วคุณมาสั่งปิดตอนเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะอันหนึ่งแล้วมันก็ตอนนี้มันก็มีการ ตั้งประท้วงอะไรแล้วก็ใช่ไหมว่าอย่า อย่ามายุ่งแต่ว่าถ้ามันถึงขั้นแบบว่าเออถ้าคนมันเกิดอารมณ์อยากแล้วอะแล้วมันไม่มีอะไรสื่ออะไรพวกนี้ให้ดูระบายเงี้ยเขาอาจจะไปข่มขืนเด็กข่มขืนผู้หญิงข่มขืนคนแก่อะไรก็แล้วแต่มันก็จะเกิดผลเสียที่มันมันเยอะกว่านะผมว่ารัฐบาลเขาอาจจะคิดว่าเออถ้าสมมติเยาวชนดูหนังโป๊เนี่ยหรือว่าเด็กๆดูหนังโป๊เนี่ยหรือว่าคนทั่วไปดูหนังโป๊เนี่ยอาจจะทำให้เกิดอารมณ์แล้วแล้วออกไปทำอะไรไม่ดีผมมองว่ามันไม่ไปถึงขั้นนั้นหรอกนะส่วนมากนะส่วนมากมันไม่ถึงขั้นนั้นหรอกส่วนมากเกิดลมดูแล้วก็สโตกอยู่ในห้องน้ำในห้องนอนก็จบแล้วเออก็จบแล้วนะครับ มันแย่มากเลยนะมันแย่จริงๆอ่ะ ส่วนตัวผมอะผมมีแอปเลยนะนี่มันจะเป็นแอปอย่างนี้ อ่าเห็นไหมซึ่งผมกดเข้าไปในแอปเนี่ย มันก็ยังดูได้อยู่ใช่ไหมเออมันก็ยังดูได้อยู่แต่ว่าในเว็บอะผมผมลองแล้วถ้าใช้ Wi-Fi มันดูได้นะแต่ว่าถ้าใช้อินเทอร์เน็ตบางครั้งนะมันก็จะดูไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าสิ่งที่ผมเจอแล้วผมก็เออ เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งเสียงแล้วกันที่มาบอกว่า มึงอย่ายุ่งเรื่องส่วนตัวของคนทั่วไปแล้วก็ใช้ความคิดนิดนึงคิดหน่อยว่าเฮ้ยไอเรื่องที่เราจะไปห้ามเขาหรือว่าไม่เขาทำแบบนู้นมันเป็นเรื่องที่ควรห้ามจริงๆไหมไออย่างเช่นถ้าพูดถึงเว็บพนันเนี้ยอ่ะถ้าพูดถึงเว็บพนันเนี้ยเว็บพนันเนี่ยแม่งควรโดนปิดนะเว้ยไอพวกเนี้ยน่ากลัวกว่าเว็บโป๊อีกนะเออ มานี่ครับสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วครับพอเห็นปุ๊บก็ทำคลิปเลย